สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆและลูกๆหลานๆทุกๆคนสำหรับในเช้าวันนี้ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมกันเข้ามาที่จะสงบจิตสงบใจรับฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันทุกวันสำหรับใน เช้าวันนี้วันที่ สิบสาม เมษายนพระองค์ทรงตรัสว่าจงหยุดอยู่กับที่หากเจ้าไม่ได้รับการทรงนำเป็นพิเศษจากเราลูกเอ๋ยจงตั้งใจทำงานในแต่ละวันด้วยใจที่ตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ความชื่นชมยินดีจะทอแสงอยู่เหนือเจ้าเมื่อเจ้าทำสิ่งต่างๆเพื่อถวายเกียรติแด่เราการทำเช่นนี้เป็นการเชื้อเชิญให้เราเข้ามามีส่วนในทุกๆแง่มุมของชีวิตเจ้าและโดยการร่วมมือกันกับเราในทุกสิ่ง เจ้าก็ได้มอบให้ชีวิตของเจ้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับเรานี่คือเคล็ดลับที่ไม่เพียงแต่นำไปสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความยินดีแต่ยังนำไปสู่ชีวิตที่ได้รับชัยชนะอีกด้วยเราได้สร้างให้เจ้าต้องพึ่งพาอยู่ เราอยู่ในเราทุกเวลาเพื่อให้เจ้ารู้ว่าถ้าแยกจากเราแล้วเจ้าจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย จงขอบคุณเราสำหรับวันที่เงียบสงบ ซึ่งดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษลูกเอ๋ยแทนที่จะเสียเวลาไปกับการรู้สึกเบื่อหน่ายจงใช้เวลาที่จะแสวงหาพักของเราแม้ว่าการทำเช่นนี้จะไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาแต่จะก่อให้เกิดผลฝ่ายจิตวิญญาณอย่างมากมายยิ่งไปกว่านั้นเจ้าจะได้รับพระพรอย่างล้นเหลือเมื่อเจ้าเดินไปกับเราด้วยความไว้วางใจในวันต่อวันอาเมนให้เรามาฟังในข้อพระคำ โคโลสีบทที่สามข้อยี่สิบสามไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดก็จงทำด้วย ความเต็มใจเหมือนกระทำถวายองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เหมือนกระทำแก่มนุษย์ ยอห์นบทที่สิบห้าข้อห้าเราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยสดุดีบทที่ร้อยห้าข้อสี่จงแสวงหาพระเจ้า และพระกำลังของพระองค์แสวงพักของพระองค์เรื่อยไป อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาที่จะสอนเราเตือนเราให้เรานั้นเชื่อมั่นในพระองค์เดินตามทางของพระองค์แสวงหาพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไปที่จะไม่หันเหไปทางนู้นทางนี้พระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกลูกๆทุกคนมาก ลูกทุกคนที่จะเชื่อฟังและจะไม่ เดินไปในทางอื่นซึ่งไม่ใช่เป็นทางของพระองค์ขอพระองค์ทรงเมตตาสถิตและอวยพระพรให้กับลูกๆทุกคนที่จะ ได้เป็นลูกที่พระองค์ทรงรักและห่วงใยที่พระองค์จะอวยพระพรให้ทุกคน มีกินมีใช้มีความสุขไม่อดอยากไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีตำแหน่งที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆและมีทรัพย์ที่จะล้นเหลือที่จะแจกจ่ายให้กับผู้ที่ขัดสนพระองค์ทรงตรัสว่ามีสิ่งใดที่พวกเราต้องการขอให้พวกเราทูลต่อพระองค์พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนก็จะเชื่อฟังพระองค์ที่จะแบ่งปัน ทุกอย่างที่มีให้กับผู้ที่ขาดอยู่พระองค์เจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ